สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แซ่บพาท่านผู้ชมมาดูเขาตัดอ้อยนะคะ โอ้ ลมพัดแรง
อย่างที่เคยบอกกับท่านผู้ชมนะคะ
ตายแล้วไม่เหลือ
บอกว่าแซบจะพาท่านผู้ชมมาดูเขาตัดอ้อยนะคะ ด้วยเครื่องตัด มีรถตัดอ้อยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ก็จะเป็นรถคอยรับอ้อยจากรถที่เขาเก็บเกี่ยวอ้อยนะคะ ก็จะขับ ขนานควบคู่กันไปนะคะ พร้อมๆกันนะคะ
เอ็นมากเลยรถ โอ้จะอยู่ใกล้ไม่ได้เลยดูแรงมากลม เข้าลูกตานี่อักเสบเลยนะ อย่าไปบี้อย่าไปบี้ลูกมันจะ นี่เขาถอยมาแล้ว รถคันนั้นเปลี่ยนแล้ว
ค่ะท่านผู้ชมพออีกคันหนึ่งเต็มคันหนึ่งก็จะขับเข้าไป สับเปลี่ยนนะคะ
คุณขอบคุณรูปที่ ให้ฉัน เป็นของขวัญจากใจ ของเธอ ฉันเก็บเอาไว้แล้วดูต่างใน ใจ ฉันก็รักเธอ เสมอ แต่ดวงใจ
ฟังเต็มเลยแม่
โอ้ <laughs> ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่น ฝุ่นเยอะเลย ฝุ่นขี้ฝุ่น
พออีกทีที่เอกที่เสียอุ้มเขาฝุ่น
โอ้ยทุกวันนี้ไม่มีคนเลยเนาะ คนมาดูงานแค่คนเดียวแล้วก็มีรถ ใส่อ้อย
คนเดียวเลยดูฝั่งนั้นนู่น
อ๋อก็เขาลงมาแล้วไงลูกเขาลงมาจากรถแล้ว
ที่เราเห็นพี่ผู้ชายเดินเก็บนะคะ ก็คือยอดอ่อนของอ้อยนะคะ เอาไปให้วัวควายกินนะคะ เวลารถตัดเขาก็จะตัดปลายยอดนะคะ ทิ้งลงมา เขาจะไม่บด
ออกไปแล้ว
ไปกับเศษ พวกใบแก่นะคะ เขาก็จะตัดปลายอ้อยทิ้งมานะคะ เขาก็จะเก็บเอาไปให้วัวควายกินค่ะ
รถใหญ่มาก โอ้ ใหญ่จริงๆเลย
กลับมาแล้วค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่เขา เกี่ยวไปจนสุดแนวนะคะ เขาก็จะตีรถกลับมานะคะ โดยที่จะประคองรถให้ balance กันนะคะ เพื่อที่จะได้รับอ้อยที่ออกมาจากเครื่องเกี่ยวนะคะ เครื่องตัดนั่นเองจ้ะ ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมนะคะ เนื่องจากแซบไม่กล้าเข้าไปถ่ายใกล้ค่ะ เพราะว่าลมพัดแรงมาก แล้วก็ขี้ฝุ่นละอองเล็กๆฟุ้งกระจายไปทั่วเลยนะคะ กลัวจะเข้าลูกตานะคะ เดี๋ยวตาจะอักเสบเอาค่ะ เราก็รับชมภาพห่างๆไกลๆเนาะ แต่แซบก็อาจจะซูมให้ดูบ้างเป็นบางครั้ง ถ้าภาพสั่นยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
เด็กอำลำอำลำ
เนี่ยค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ
ตัดไป
เขาจะตัดช่วงปลายยอดพอดีเลยนะคะ ทิ้งตัวลงมานะคะ แล้วก็เขาก็จะเก็บเอาไปให้วัวควายอีกทีนะคะ ยอดอ่อนๆของปลายอ้อยอะค่ะ
ระวังเข้าตานะลูกนะ
อำลำอำลำ ว้าว ว้าว